สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาสุ่มกล่องสุ่มกันนี่เลยนะคะทุกคนเป็นกล่องสุ่ม Powerpuff Girl นะทุกคนเป็นที่ร้านสายชาร์จนะคะมาดูกันว่าเราอยากได้ตัวไหน นี่นะคะเราอยากได้สองสีนี้นี่หนึ่งสองสามสี่ไม่อยากได้ห้าหกนะคะทุกคนไม่อยากได้สีเขียวมา มาดูกันว่าเราจะได้สิ่งที่เราอยากได้ไหม
มาดูกันค่ะทุกคน
ไม่แกะไม่ได้
ได้สีอะไรเอ่ย
ค่ะ
มาดูกัน หลับตาแล้วเอาออกมาดู
อย่าเพิ่งบอกเรา
โอเค
ไม่อยากได้สีเขียวอ่ะ
โอ้ย เป็นกันทุกคนเลย
ทำไมอ่ะ
มินก็ไม่อยากได้สตีฟ
ทุกคนเราไม่อยากได้สีเขียว
ซาร่าก็อยากได้สีเขียวเราไม่อยากได้มิกกี้เมาส์
ได้เลขหก
เหมือนเป็นทุกคนเลยอ่ะหนูไม่อยาก
มาทุกคนเลยมาแกะกัน
ว่าแล้ว
ได้สีเขียว ได้เลขหกนะคะทุกคนตัวหน้าโกรธอย่างเงี้ย
แหละดูหน่อย
ดูหน้ามัน
โอ้ยทุกคนก็สวยอยู่นะ สวยนะทำให้
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย